อ่ามาถึงอู่แล้ว
ความยุใส่ก็ยุขวาไปอ่ะ
พาเดินทาง
อยู่ใต้
ไปทั่วทีปทั่วแดนเลยเครื่องตัวนี้ไปถึงชลบุรี
ผมไปความอยู่ด้านขวา
ความยุด่างรถอ่ะ
ตอนนี้มาถึงรถแล้ว
นี่ฟังในฟังในสิ
ฮะ เออฟังความอยู่ฝั่งนี้
นี่ผมจะให้ช่างเขาถอดอันนี้ออกนะ
อีกด้านนั้น
อี จีอาร์
เอออยู่ด้านนี้เอออยู่ด้านนี้
อยู่ด้านล่าง
ถอด อี จี อาร์ ออก
มีไหมข้างในไหม
วะอยู่ด้านนี้
ถ้าหมูถอด อี จี อาร์ ก็แค่อุดหัวอุดไทยเอาแม่นดิ
แม่นครับ
เอา อี จี อาร์ ออกเอ้ยตาย โอ้ย นี่
บ่อยู่ด้านนอกนี่แม่นบ่อยู่ด้านรถ
แม่น
อุดเลยอุดนี่
ตั้งใจ
มันสิได้ใส่หลุมจุลระเบิดใส่ทาง
แล้วก็อุดนี่คือการจัด อี จี อาร์ ออกมันมีข้อดีก็คือน้ำมันจะไม่รั่วข้างในหลายคันนะรั่วอยู่ในนี้
แตกกันมาอะไรยำส่งขึ้นนะแตก
หลายคันรั่วอยู่ในนี้เนี่ยทำให้น้ำหาย เราไม่ต้องใช้เลยตัดทิ้งเลย บ้านเราไม่มีรถบ้านเราไม่ไม่มีอันนี้นะรถบ้านเรามีแค่ตัวข้างล่าง ตัดออกเลย
ได้ด้านอันนี้นี่ได้อยู่ในนี่
ใส่มาก็ไม่มีประโยชน์นี่ตัดทิ้งไปหมด นี่ก็อุดเลยอุดแผ่นเนี่ย
ตัวบาง
จะได้โล่งๆหน่อยดูง่ายๆหน่อย
เยิ้มเลย สายเขียวไม่ใช่ขั้นใดนี่ สายเขียวลงไว้โหลดให้ได้เปลี่ยนขั้นนั้นนี่
สายเกียร์ละเอาสายเกียร์มาเผื่อขั้นนั้นละจะได้เปลี่ยน
เอาลงเลยแบบ
จักเพราะว่า
ลงเลย
ผมว่าให้ใส่
สายเบรกมือฟิล์มเก่าลงน้ำมาเสียฟิล์มมาเปลี่ยน ของฟิล์มสายเบรกมือของเดก้าบ่บัดนี้แม่นบ่บัดนี้
ของพี่ผมเปลี่ยนให้ไปแล้วไหม
เปลี่ยนแล้วดิ เอา
ของเด็กกาครับ
แม่นบ่ตัวนี้
เนี่ย
เออแม่นบ่แม่นก็เอาเมียบ้านกันกันเปลี่ยนแล้ว
เออห้องหน่อย
บ ไปทอดเอากลับเอาไว้นี่ก็ได้
บ่บ่
ไปตะไคร้ก็ได้
ไม่ไม่อยู่ดิ
ผมรับเบิดเลย ช่วงนี้
เห็นเครื่องนี่ดิเห็นเครื่องเดี๋ยวมาบ่นี่บ่
บ่บ่บ่เอาไปซื้อไม่รถแท่นเครื่องแตกเด้อนี่เด้อไอ
เอา
เจ้าของรถเอ๋ยเสียโจเลนซิ่งเลยแท่นเครื่องขาดทั้งสองตัวเลย
เอาไปน้ำอยู่ติมันนั่น
แม่นขาด เปลี่ยนไม่รถซื้อไม่รถของเก่ากับแตกยังสีคือกัน
เมียนมีแต่จังสี
แข็งคือกันเปลี่ยนไม่รถ
บอกลูกย่ำหานี่ยากยากย่ำเสียวเลย
สรุปเอาลงเครื่องบ่เอาลง
เออไปไปบ้านแล้วอยากได้จังไปเอา
บ่มีโอกาสละ
ให้เสียรถเจ้าของขาดดิ โอเค เห็นแล้วเออเอายางลงน้ำนั่นนี่เด้อ ยางเอามาขึ้นแล้วนี่เอาไปก็มา
กดอย่างเงี้ยครับ เอาเอาลงไปก่อนครับอันแรก
แต่แต่ต้องถอดก้นอ่างออกเคาะเด้อ นี่นี่ใช้ทางแอมมันบุ่มแห้งบ่ก็
แห้งครับ
นี่ครับต้องถอด แข็ง
จักบุ่มแห้งบุ่มแห้งแล้ว
เอาแข็งอืมนี่
ครับ
ถอดเอาแข็งออกมาเคาะก่อน เคาะออก ไม่เคาะไม่ได้หรอกไม่
ห้องกับห้องซื้อมองกัน
แต่เที่ยวซ้ายนั่นน่ะลัดลง
มองมองมองก็แข็งจะที่ห้องอ่ะ
ที่จริงแล้วต้องนับเดินหนามาอีกเนาะ
เงียน
อืมต้องถอดออกมาเคาะ
ซื้อของวันห้อง
ถอดถอดก้นอ่างออกมาเคาะ ดีทุกอย่างก็ดีโอเค perfect เมื่อทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวลงก่อน
หานี่เล็กตัว
แม่งฝนตกถนนลื่นฝนใหม่ ฝนแรกของปี รถ ลงตรงกลางเลยเป็นยังไงเนาะนี่ อะไรเนี่ยทำให้ตกใจ มาคนเดียวผู้หญิงขับ เอาเขาจอดกันยังไงเนาะนี่จอดกันเต็มไปหมดเลยไปยังไงมายังไง กลัวแต่เหตุซ้ำซ้อนเหรอเด้อใจเย็นๆเด้อรถเก๋ง ระมัดระวังกันด้วยนะครับฝนใหม่ฝนใหม่จะเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้เอาแกมายังไงเนาะเนี่ย น่าจะลงจากฝั่งนี้ น่าจะน่าจะมาจากทางนี้ แล้วหัวทิ่มลงตรงนี้แล้วก็พลิกคว่ำลงอย่างนี้ เพราะตรงนี้มันชันมันก็เลย โอ้แกไม่เก็บเท่าไหร่ก็ดีแล้วเอาแกออกทางไหนเนี่ย แยก เอ่อวิไลเกษตรมหาสารคาม ตรงไปทางนี้จะไปร้อยเอ็ด ถ้ามากับทางนี้ก็จะไปสารคาม แกจะกลับสารคามนะดูทรงแล้ว อันนี้ป้ายที่ไหนเนาะนี่ ป้ายทะเบียนอะไรอ่ะ โอ้ยุทธยา รีโว อืม ดับเครื่องได้ยัง น่าจะดับแล้วแหละ ได้ยินเสียงรถคันนั้นข้างบน เหมือนแกจะเป็นเถ้าแก่แมคโครหรือเปล่าเนี่ย อะไรหน้าหนาเนี่ย ใช่ ปีกหูช้างรถแมคโคร กระเป๋าติ
นี่แน่นั่น มันหาบัตรไหมครับ
กระเป๋าล้นกระเป๋าล้นอยู่ในรถมั้
แม่ครับ บัตรบัตรไหมครับ
แม่ง กับมันก็น่าจะ มันก็น่าจะล่นเข้าไปในคอนโซลหมดแล้วจังหวะกระแทกจังหวะกระแทกมันก็น่าจะ
อยู่ในเกะมาครับ
เกียร์ก็อยู่ฝั่งซ้าย
ถอดบ่ได้ติดแบต
จังหวะแบตเตอรี่งุ่มไปเลย โอเค โอ้ดีแล้วแหละที่แกปลอดภัยมาคนเดียวผู้หญิง บ่เห็นหรอก มันอาจจะพลิกต้องพลิกรถกลับขึ้นก่อน
ว่า อยู่ในนี่แต่ว่าหาบ่เห็นครับ มันอยากเที่ยวมันนั่นครับ
เออมันกระเด็นเข้าไปหน้าคอนโซลพุ่นล่ะ
แม่นแม่นครับผม
ดับกุญแจให้เราไปเนี่ย
บ่เด้ครับ
ดับกุญแจให้เราเนี่ยปิดกุญแจเนี่ยปิดสวิตช์เนี่ย เออ
พี่ครับพี่ครับ
อ่าโอเค ปิดประตูบ่ได้ติวะ ปิดประตูบ่ได้ติ ปิดประตูหน่อยฝนจะเข้า โอ้ ปิดไม่สนิทโอเค เอ้าแล้วอัน ขาเบรกมันอยู่ยังไงไฟมันออก แกเปิดไฟหรี่มาบ่ โอ้แน่นอนแน่นอน ใช้ไปเลยยาวๆสิบปี เนี่ยผม กำลังจะ ใส่กระทะขอบยี่สิบสี่จุดห้า พอดีเขาจะเอามาแลกนะครับเขาจะเอามาแลกยาง เขาจะเอามาแลกยาง เอ่อโอ้ยมืด เอามาแลกยางเก้ามียางเก้าอยู่หกเส้น เขาเพิ่งจะไปใส่ขอบยี่สิบสี่จุดห้ามา ก็จะเอามาใส่ มันต้องเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ นี่วันนี้เอาดินปลูกเอาดินปลูกต้นไม้มา ให้ออยไปวิ่งงานแล้วก็เอากลับมาด้วย คันวันละเที่ยววันละคันวันละคันแล้วก็จะตักผสมกันกับดินทราย จอดนี่เด้
ครับ
พี่ไปจอดบ้าน ทั้งทั้งคนไปล้างขี้ดินใส่บ้านไป <laughs> จอดบ้านก็ได้จังสบายแล้วหรือจอดนี้ จอดนี้ก็ขี่มอไซค์มานี่ละวะ
ครับ
แต่ว่าไอ้เสียวคันดากันบอลไปเปลี่ยนไอ้เกียร์น้ำมันไหม เออกับบ้านสิบ่เหลี่ยมดีโพดติบัดนี้ งมลงกันตัวเนาะ มันแล่นไงบ่มื้อนี้ได้จักเที่ยวไอ้
นี่มื้อนี้สิบเจ็ดเที่ยวแม่มันได้ถามรถเกียรนั่น
เออเออ
มันไปถายังบ้านใครอยู่
สิบเจ็ดเที่ยวโอเคแล้วสิบเจ็ดก็โอเคแล้วล่ะ เมื่อวานได้จักเที่ยว
ว่านสอง
ยี่สิบสองเที่ยว นอนเล่นไปน้ำแชทหาเมียหน่อยไปน้ำกันเลยดอก <laughs> ดินงามอยู่ดิ อันนี้มันถือเองวะ โอ้ เดี๋ยวมาว่ามันถือเอง เป็นเป็นเป็นแสงสะท้อน
ยังวะถ้าเป็นแบบตำนี่
บ่ไอ้ว่ามันมันน้ำพุ่งไปถือเนี่ยเห็นบ่มันเป็น คืออย่างมันน้ำพุ่งบ่หันเลี้ยวบ้างสิมันเป็นแสงสะท้อน แสงสะท้อนสีน้ำตาล พอเข้ามาใกล้ๆไม่ใช่ แสงสะท้อน เครื่องก็แห้งดีครับ ตอนนี้ดับสวิตช์กุญแจแล้วนะ เอาเขาเรียนงานเรื่อยๆเดี๋ยวไอ้บ่เหมือนไงดิ
บ่ครับผมก็ถามเล่าอยู่ว่า มื้อเนี่ยมาอีกบ่เราว่าได้มาอยู่เหลืองานหลายอยู่
เนี่ย เออมื้ออื่นกลับมาอีก ไม่ยังดำๆ ถนนเด้
ถนนแม่
มีมึงไฟถ่ายอีพอบ้าน ดำปีหลีเขาสิบ่ได้เอาผ้าใบห้อยน้อยๆใส่แงกไว้นี่ซะดิอันนึง มันก็ตก
ผมว่ามันอันนี้มันก่อน ไอ้คือว่า
เอาเหล็กใส่
ใส่เหล็กหลุด
ใส่ก็ใส่ต่อใส่บ่ให้มื้ออื่น
ใส่กันไหน
เออถ้าจะฝนตกอยู่เนาะเอาไปบ้านตัว ถนนมันดำครับบ่ดำครับกระเบิ่ง ไอ้เจ้าดากันบอลกลับน้ำเพราะว่าจะเอาไปใส่เยน้ำมัน ที่อยู่ทั้งสัน โอเค ไปกลับก่อนกันเอาจอดไปทางล่างเด้อ คันเวลาล่างอ่ะให้อ้อย เอาดาเอาดากไปทางพุ่น ล่างให้ขี้ดินมันออกไปถนน <laughs> สายมันหอดอยู่ดอกเอาหัวเขามา โอเคไปไปนั่นอ้อยไป ล่างไปเอาคูออกมาเทไป เอาน้ำมันใส่ไป ไปเอาคูมาไป จะเอาไปผสมกับดินทรายปลูกทุเรียนลองดูเนี่ยดินเนี่ย อันนี้เขาเรียกดินดินร่วน เหมือนดินลูกรังดินร่วนจะเอาไปผสมกับดินทรายฝั่งนั้น คือผมจะเกลี่ยดินทรายให้มันเสมอ แล้วก็เอาดินอันเนี้ย ไปใส่ในหลุม แล้วก็เอาดินผสมกัน อันนี้ก็ใช่หมดนะ แถวนี้ก็เป็นดินร่วนเหมือนกันอ้วนเอามาสี่ห้ารถนี้ก็จะตักผสมกันไปใส่ดินทรายฝั่งนู้น ถ้าเป็นดินทรายอย่างนั้นก็คงจะปลูกอะไรไม่ได้ มันทรายโพด มันเป็นทรายเกิน นะครับโอเคครับ เจอกันคลิปหน้านี่ก็ถมมาเรื่อยๆนะ ผมไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดน้ำนี่ก็จะได้เวิ้งใหญ่ๆพอดีเลย โอเคครับสวัสดีครับ